น้ำว้านอนห่มผ้า หนาว หนาวแล้วนอนห่มผ้า เห็นกล่องดูเห็นกล่องบ่ลูก เห็นกล่องบ่ เห็นกล่องบ่ลูกสาวอ่ะ หนาวจ้า ใช้ภูมิมาหนาวอีกแล้วกลับขึ้นมาหนาวอีกแล้ว พาน้ำว้านอนห่มผ้า แล้วแม่เอาหมอนมาให้อีกหมอนหนึ่งดีป่ะวะ หืมอีหลาหมุนหมอนไว้ล่ะ อากาศเย็นหนาว รักษาสุขภาพด้วยนะคะทุกคน เอฟ ซี น้องน้ำว้า อากาศหนาวแล้ว พานอนนอนนอนพาน้องนอนห่มผ้าจะกัดเสียแม่ไหม นี่จะกัดไปทวนว่าแม่ของกิน หนาวเหรอดิลูกสาว <laughs> จะนอนควางไหลไหมเนาะ <laughs> ลูกสาวนอนควางแต่บุ้ย นอนดินแท้ หนาวคักเมื่อคืนนี่หนาวคัก เมื่อเช้านี่ปล่อยอีหลาออกไปเล่น น้ำว่าเล่นมัมมัมมัมเลยเล่นบ่ฟังอหย่างเลย เล่นคักแถมเมื่อเช้านี่หึ หึ แม่ปุ้งปุ้งกันแลนโอ้ยพากันแลนมื้อเช้านี่ใจบ่ดีหลาย ปล่อยออกคอกไว้ให้ไปกินหญ้าพากันแลน แลนเบิดหมู่เบิดกลุ่มเลยเอาเขาคอกคืนเลยให้กินเฟียงในคอกเลย นึกแม่เอา หมอนไว้ก่อน นะหมุนหมุนหมอนนี่หมุนหมอนนี่แม่หมุนหมอนนี่ พาลูกสาวนอนอ่ะหมุน แล้วมันเห็นตุ๊กตาแม่เถอะเว้ย ฮะนะ อากาศดีเพิ่นแลนซะแล้วน้องว่า อากาศดีเลยแลน แมวตัวไหนลูก หนาวหนาวเพิ่นแลนเพิ่นบ่ฮ้อนเพิ่นแลนบ่สั่น ลูกสาวน้ำว้า นอนห่มผ้าหนาวจ้า จังหวัดชัยภูมิขึ้นมาหนาวอีกแล้วกลับเสียแม่ให้ยัง นอนสรุปคนเดียวเบิ่งกล่องหวัดดีค่ะน้ำว้าหวัดดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน <laughs> กาดหนาวพาน้องน้ำหวานนอน ห่มผ้าตุยูเลยแหละ ห่มผ้าตุยูเลย นอนใส่แม่นะโอ้ยลูกสาวผู้ใหญ่หนักอุ้มบ่ไหว มาขึ้นมาเออนอนกายมาทางนี้ อุ้มบ่ไหวลูกสาวผู้ใหญ่อุ้มบ่ไหว ถือกล้องแม่ลมดิ นอนลงนั่งลง อ่ะนอนนอน นอนเล่นกันจ้า อากาศหนาว ความหนาหักน้องน้ำว่ามาทายพ่อในเบิ้งจ้ามันหนาวนอนโอ้ยเสียแม่โอ้ยเสียแห้งไหนไหมเนาะ เสียงยางเบิ้งเสียงยางเบิ้งไก่มาสอบกินหยัง แม่บ่แม่ไก่มาสอบกินของปะ มึงดูแม่ไก่บ่ ความน่ารักน้องน้ำว้ามาให้ชมกันจ้า อากาศขึ้นมาหนาวอีกแล้ว น้องน้ำว้ากับนอนห่มผ้า แม่พานอน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะน้องน้ำว้าเป็นห่วงโอ้ยอย่ามาแหนหูกันเถอะเว้ย แหนหูเราเด้อพี่น้องเลย แหนหูตวบตวบเลยบัดเนี่ย แหนหูแม่ตวบตวบเลยเออหมุนหมอนคนละข้างเลย หมอนด้วยหมอนด้วยเดียวหมุนคนละข้างเลย เอาไอ้ล่ะหมุนข้างนั่นแม่หมุนข้างนี้อื้อนั่น อย่าอย่าดำไรใหญ่ใส่หมอนแม่เด้อ ปากบานๆนี่ต้องห้ามน้ำลายใหญ่เด้อเนี่ย ปากบานๆห้ามน้ำลายใหญ่เด้อ หมอนแม่สิหอมให้ให้เด้อลูก นอนเล่นว่ะ นอนเด่นดินปลานปลาน ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะอากาศหนาวแล้ว แล้วน้องน้ำว่างมานอนเล่น ไปทำความหนาหักการเป็นอยู่ของน้องน้ำว่าให้เบิ้งจ้า แม่ลืมทายไลายนอนเนาะ แม่มีแต่ไลายตั้ง บ่กอดดอกบ่กอดดอกโอ้ยอยากได้แขนกอดอยากได้แขนกอดเอากอดซะสัน อยากได้แขนกอดแม่ อยากได้ขอแขนกอดเท้ากับหมุนยุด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 ต่อ อยากกอดแม่สาเหตุอะ นอนน้ำไผ่ก็อยากกอดได้เพิ่น นอนแล้วก็อยากกอดเท้า อยากกอดอยากเปีย ห่มผ้า <laughs> ขาหมุนยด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 อยากกอดเขาเนี่ย หมุนอยากเด้อยากกอดเขา จะมากอดกันนอนกอด ลูกสาวตัวใหญ่เหรอแม่ ที่หลานผู้ใหญ่เป็นสาวเลยเด้ลูก โตเป็นสาวแล้วหนูอ่ะ มักนอนน้ำค้น มักนอนกอดเขาถ้าเขาพานอนก็มักนอนกอดเขา อยากให้เขาจับเขาบายอยากให้เขาเกาให้ น้ำว้าเป็นควายขี้อ้อนจ้า ลูกสาวแม่เป็นควายขี้อ้อน นอนก็ชอบนอนเอาขาลงเออ เออ ลูกพ่อโวพี่เว่ ไปยินเสียงหยังบุ๊ ยินเสียงหยัง เสียงหยังลูกเสียงหยัง เสียงหยังตื่นเสียงหยังลูกเลย สวัสดีจ้า เอฟ ซี ล่ะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้หนาวแม่พาน้ำว้านอน สวัสดีทุกคนนะคะ แม่งามใจอย่ามาซูนกล่องแม่เด้อนอนลงเด้อลูกเด้อ แม่งามใจนอนลงเออแม่งามใจนอนแล้วอู้นอนแล้วนอนแล้วเออจุงงงลงแล้วบึ้มนาน แม่งามใจนอนแล้วบึ้มแล้ว นอนบึ้มแล้วแม่งามใจ เก่งจังเลย เก่งจังเลย แม่นอนทางนี้สิบ่ดีก็ดี หมอน โอ้ยนอนกอดลูกครั้งนี้แปลงวะ เอาหมอน โอ้ยนอนกอดลูกจุงงเลย นอนกอดลูกจุงงเลย ลูกสาวแม่ หนาวเด้ก็เลยได้นอนห่มผ้าให้แม่กอด หนาว อากาศเย็นดี น้ำว้านอนให้แม่กอด รถพ่อมารถพ่อมาบ่ตกใจดอกรถพ่อมาพ่อมายังวะ พ่อมา รถพ่อแม่ พ่อไปน้ามาแม่ พ่อไปน้ามาตกใจสิ ตกใจยังเนาะ พ่อไปนามาแล้ว ตกใจทำไมล่ะลูก พ่อไปนามา นอนลงนอนลง
เนาะ
นอนลง
เป็นแต่ซังเนี่ยแบบนี้เนี่ย ฮะ
นอนห่มผ้าหนาวหลายนอนลงซะ ใกล้มาถึงหมอนน่ะ เวลาใกล้มาถึงหมอนนี่ใกล้ดีดี มันลงดีดี
เอาผ่าไม่หลายเลยเหรอ
อืม สาดกับม้าผ่ากับม้าพื้นนี่กับผ่าเขาละ กับพื้นแดงพื้นแดงกับผ่าหุ้มมิละหุ้มคือกัน พื้นนี่กับหุ้มมิละคือกัน พ่อไปนามาแล้ว เมื่อแม่สิหันกล่องทางนั้นมันไม่ค่อยเห็นไหนล่ะทางนี้บ่เห็นไหนดิ นี่ล่ะอย่าสูนกล่องแม่เด้อ กล่องแม่สิล่มเด้อ อย่าสูนกล่องแม่เด้อเอาหมุน หมุนหมอนซะบัดนี้ โอ้ย
ว่า
ตื่นตื่น
ไม่ยังลูก
ตื่นสั่นแหละ
อยาก อยากทักทายพ่อ
ตื่น
ทักทายพ่ออยากขี้ข้านหรือ
พ่อมาเลยตื่น
บอกผมบอกน้อยอยากขี้ข้านเขาจะนอนลูกสาวผู้ใดลูกสาวผู้ใด ลูกผู้ละผู้ละลูกสาวผู้ใด
ตื่นกล่อง ไอ้หล่าตื่นพ่อมา ลูกพ่อโว้ขึ้น
ลูกผู้ใดลูกสาวผู้ใด
เนื้อผ่าออก <laughs> ไอ้หล่าเศร้านอนผ่าออก